ฉันอยากจะให้พระองค์ไปสู่ขอหม่อมฉันกับแม่ ไปแค่เปียกตัวคนเดียว มีสักเล่ม เข็มสักอัน ก็ห้ามนำติดตัวไป เพียงแค่นี้ทำให้หม่อมฉันได้ไหมเพคะ
ไปตัวคนเดียว แล้วก็ต้องไปตัวเปล่า
เพคะ
แล้วทำไมเราถึงต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ
ที่หม่อมฉันทำแบบนี้ หม่อมฉันแค่อยากจะพิสูจน์พระองค์ ให้ทุกๆคนได้เห็นว่าราชบุตรมินทราไม่ได้มีนิสัยที่ดุร้าย อย่างที่ใครๆเขาคิดกันไว้นะเพคะ
ขอบใจมากเลยนะมาลัย
เพคะ
มาลัยยังอุตส่าห์เป็นห่วง กลัวว่าคนจะไม่ไว้ใจเรามินทราอีกเหรอ
ก็ใช่นะสิเพคะ
เนี่ยจะบอกให้รู้นะความจริงแล้วสิ่งที่มาลัยขอมานะมันง่ายมากเลย ขอมากกว่านี้เรามินทราก็ทำให้ได้นะ ถ้าหากว่าเรามินทราทำได้ มาลัยก็ต้องรับปากว่ามาลัยจะยอมเป็นเจ้าสาวแต่งงานกับเรามินทรา
พระองค์ท่านไม่รังเกียจสาวบ้านป่าอย่างหม่อมฉันใช่ไหมอ่ะ
ไม่หรอกนะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใคร สวยขนาดนี้มาก่อนเลย
ขอบคุณนะ
เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจ
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ของพี่ ยืนงงทันที
ขอบคุณนะครับ
ดังถูกผีเข้าสิงกาย ก็เพียงแค่เธอหันมา เพียงตาสบตา รู้ไหม หัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น
เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เพ้อ ใจลอยคอยเธอ ถึงเช้าเย็น อยากเจอหน้าเธอเหลือเกิน
จริงหรือเปล่า
วันใดที่ไม่ได้เห็น ฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจ มันเฝ้า แต่รอ
เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหม ละน้อง
ก่อไฟ รักจนเต็มรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงาย
เธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า
ไม่เคย
ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพรา
ปล่อยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาช่วยคลาย
ย ฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็น ทาสมนต์คนดี
พระองค์พูดแล้วสัญญาแล้วก็ต้องทำให้ได้นะเบคะ
ได้สิ เราเป็นกษัตริย์กลับแล้วไม่คืนคำเราจะพิสูจน์ ให้พ่อแม่ของมาลัยได้เห็นให้ทุกคนได้เห็น ว่าเราเนี่ยรักมาลัยจริงๆมาลัยไม่ต้องห่วงนะมาลัยนั่นแหละจะผิดคำพูดกับเรามินทราหรือเปล่า
หม่อมฉันไม่โกหกหรอกเพคะ
เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหม ละน้อง
ก่อไฟรักจนเต็มรา โดนมนต์คาถาให้หลงรักจนงมงาย
เธอเคยมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า
ไม่เคย
ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพรา
ปล่อยเลยตามเลยแล้วกันไม่หาอาจารย์มาช่วยคลาย
ย ฉันยอมถวาย ชีวิตนี้เป็น ทาสมนต์คนดี
ตายแล้ว
บ้านอยู่ไกลหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปสู่ขอวันนี้นะ วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วโดนใจจริงว่า วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วโดนใจจริงว่า แฟนใครโดนใจใช่เลย
แฟนแล้วเหรอ
เขาเลยทำมองจ้องมาน้ำจริงน้องอยากจ้องก็จ้องดูกี่ครั้งก็ยังเพลินตา
ปากหวาน
ตรงนั้นก็ดีตรงนี้ก็งามว่าสาดาตามน้องทำมานา เจอพี่ก็ถูกใจ รู้ไหมจึงตามจะมา
วันแรกก็ยังตามมาแซวตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ วันแรกก็ยังตามมาแซวตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ รูปหล่อก็เลยได้ใจ ทำไมต้องมองจ้องมาคนที่ก็มาจ่อให้ฟังคุยเก่งจังดังโฆษณา มาพูดลอยๆเรื่องสร้อยเรื่องแหวนไม่อยากห่วงแค่ละแม้คำลอยหน้า
คุยเรื่องจริงนะ
แม้พี่จะมาขอทำไมต้องรอเวลา
วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วโดนใจจริงว่า
วันแรกก็ยังตามมาแซวตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ
วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วโดนใจจริงว่า วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วโดนใจจริงว่า แฟนใครโดนใจใช่เลยก็เลยทำมองจ้องมางามจริงน้องอยากจ้องเธอจังดูกี่ครั้งก็ยังพลันตา ตรงนั้นก็ดีตรงนี้ก็งามอุตส่าห์เดินตามน้องมานา เจอพี่ก็ถูกใจ รู้ไหมจึงตามเธอมา
วันแรกก็ยังตามมาแซวตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ วันแรกก็ยังตามมาแซวตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ รูปหล่อก็เลยได้ใจ ทำไมต้องมองจ้องมาคนที่ก็มาจ่อให้ฟังคุยเก่งจังดังโฆษณา มาพูดลอยๆเรื่องสร้อยเรื่องแหวนไม่อยากห่วงแค่ละแม้คำลอยหน้า แม้พี่จะมาขอ
ไม่เชื่อเหรอ
ทำไมต้องรอเวลา
วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วโดนใจจริงว่า
วันแรกก็ยังตามมาแซวตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ เสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลนะครับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
พี่ให้สัญญา